เรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อ 3 ปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานตอนบน ผมขอสมมติชื่อว่า บ้านโคกอีแร้งก็แล้วกันครับ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ห่างไกลความเจริญ ถนนหนทางยังเป็นลูกรังสีแดงฉาน ฝุ่นตลบอบอวลทุกครั้งที่มีรถวิ่งผ่าน สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าอ้อย และทุ่งนาที่แห้งแล้งจนดินแตกระแหง กล้า ชายหนุ่มวัยเบญจเพสที่ต้องกลับมาบ้านเกิดกะทันหัน เพราะปู่ของเขาที่ชื่อพ่อใหญ่สอน เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา พ่อใหญ่สอนแกเป็นครูเพลงหมอลำเก่า เป็นที่นับถือของคนในหมู่บ้าน แกมีสมบัติชิ้นสุดท้ายที่หวงแหนมาก คือบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงหลังเก่า ที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าช้าเก่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าดงดิบ กล้ากลับมาถึงบ้านในตอนเย็น บรรยากาศมันวังเวงชอบกลม งานศพจัดขึ้นที่วัด แต่ศพยังตั้งสวดอยู่ที่ศาลา กล้าจึงต้องกลับมานอนเฝ้าบ้านคนเดียวในคืนแรกที่มาถึง คืนแรกผ่านไปอย่างยากลำบาก เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตี 3 แต่สิ่งที่ทำให้กล้าขนลุกไม่ใช่เสียงหมา แต่เป็นเสียงกุกกักที่ดังมาจากห้องพระชั้นบน ซึ่งเป็นห้องที่พ่อใหญ่สอนสั่งห้ามลูกหลานเข้าไปเด็ดขาด ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น ด้วยความสงสัย กล้าจึงตัดสินใจงัดกุญแจเข้าไปในห้องนั้น ทันทีที่ประตูไม้สักเก่าๆ เปิดออก กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นฉุนกึก คล้ายกับดอกราตรี หรือกลิ่นธูปหอมแรงๆ ก็พุ่งเข้าจมูก ภายในห้องไม่มีพระพุทธรูปแม้แต่องค์เดียว แต่กลับเต็มไปด้วยเครื่องดนตรีอีสานเก่าคร่ำครึ ทั้งพิณ โปงลาง และกลอง แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือแคนเต้าหนึ่งที่วางอยู่บนพานทอง รองด้วยผ้าไหมสีแรงนกพิราบ แคนเต้านั้นดูแปลกตา ไม้กู่แคนเป็นสีดำสนิท ราวกับถูกรมควันมานับร้อยปี และที่เต้าแคนตรงที่ใช้เป่า มีคราบน้ำตาลเข้มเกรอะกรัง คล้ายคราบเลือดแห้งๆ ติดอยู่ ด้วยความที่กล้าเคยหัดเป่าแคนมาบ้างตอนเด็กๆ เขาจึงเผลอเอื้อมมือไปจับมัน อย่าจับ เสียงยายแก่ดังขึ้นจากด้านหลัง ทำเอากล้าสะดุ้งสุดตัว หันไปเห็นยายเมียน หญิงชราข้างบ้าน ยืนจ้องเขาตาเขม็ง ของครูบาอาจารย์ ของมีเจ้าของ เอ็งอย่าไปยุ่ง ถ้าไม่อยากมีอันเป็นไป ยายเมียนเตือนเสียงแข็งก่อนจะเดินหนีลงบันไดไป ทิ้งให้กล้ายืนงงอยู่กับคำเตือนนั้น คืนนั้นหลังกลับจากงานศพ กล้านอนไม่หลับ อากาศร้อนอบอ้าว แต่จู่ๆก็มีลมเย็นยะเยือกพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่าง พร้อมกับเสียงดนตรีแผ่วเบา มันคือเสียงแคน เสียงแคนทำนองเศร้าสร้อย บาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจ ดังมาจากห้องพระที่เขาเพิ่งเข้าไปเมื่อเช้า กล้าลุกขึ้นสะดุ้งตัวตรง เขาแน่ใจว่าในบ้านมีเขาอยู่คนเดียว เขาค่อยๆย่องไปที่หน้าประตูห้องพระ เสียงแคนยังคงดังอยู่ เป็นทำนองหมอลำกลอนโบราณที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน จังหวะมันเร่งเร้าขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้น เร็วขึ้น จนแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนเดียว จะเป่าได้ต่อเนื่องขนาดนั้นโดยไม่หยุดหายใจ ทันใดนั้น ปัง เสียงเหมือนมีคนทุบประตูห้องพระจากด้านใน กล้าผงะถอยหลัง เสียงแคนเงียบกริบลงทันที ความเงียบเข้าปกคลุม จนได้ยินเสียงจิ้งจกทัก จุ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 วินาทีนั้น กล้าตัดสินใจวิ่งกลับเข้าห้องนอน คลุมโปงตัวสั่นงันงกจนเช้า เช้าวันต่อมา กล้าไปหายายเมียนเพื่อถามความจริง ยายเมียนถอนหายใจยาวก่อนจะเล่าตำนานที่คนในหมู่บ้านปิดปากเงียบมานาน แกเล่าว่า พ่อใหญ่สอนปู่ของกล้า ไม่ใช่แค่หมอลำธรรมดา แต่แกเป็นหมอลำผีฟ้า หรือคนที่นับถือผีบรรพบุรุษ แคนสีดำเต้านั้นไม่ใช่แคนธรรมดา แต่ลือกันว่าเป็นแคนที่มีส่วนผสมของกระดูกผีตายโหงบดผสมลงในขี้สูตร ขี้สูตรที่ใช้ติดแคน พ่อใหญ่สอนได้แคนนี้มาจากอาจารย์เขมร แลกกับการที่แกต้องเลี้ยงแคนนี้ด้วยของสดทุกวันพระ เอ็งสังเกตไหมว่าทำไมพ่อใหญ่สอนถึงตายตาไม่หลับ ยายเมียนกระซิบ เพราะแกหาคนสืบทอดไม่ได้ ผีในแคนมันหิว มันกำลังหาคนเป่าคนใหม่ คืนสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย กล้าต้องกลับมานอนบ้านอีกครั้ง คราวนี้เขาเตรียมตัวจะหนีกลับกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น แต่ดูเหมือนว่าบางอย่างจะไม่ยอมให้เขาไป เวลาประมาณตี 2กล้าสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอก เหมือนมีอะไรทับอยู่ เขาลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดสลัว สิ่งที่เขาเห็นคือเงาดำตะคุ่ม รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มือยาวผิดปกตินั่งทับอยู่บนอกเขา เงานั้นค่อยๆก้มหน้าลงมา กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากศพคละคลุ้ง ใบหน้านั้นไม่มีตา แต่มีปากที่ฉีกกว้างไปถึงใบหู และในมือของมันถือแคนสีดำเต้านั้น มันยัดแคนสีดำเข้ามาที่ปากของกล้า บังคับให้เขาเป่า เป่า มึงเป่า กูหิว เป่าให้กูฟังเดี๋ยวนี้ เสียงแหบพร่านั้นดังก้องในหัว ไม่ได้ผ่านหู เขาพยายามดิ้น แต่ร่างกายขยับไม่ได้ เขาจำใจต้องออกแรงเป่าลมผ่านลิ้นปี่แคน ทันทีที่เสียงแคนดัง เลือดสดก็ไหลย้อนจากเต้าแคนเข้ามาในปากเขา รสชาติคาวสนิมเหล็กคลุ้งไปทั่วคอ แต่มือของเขากลับขยับไปเอง นิ้วพรมลงไปในรูนับไล่เสียงเป็นเพลงหมอลำกลอนที่ไพเราะที่สุด และน่ากลัวที่สุด เขาเป่าทั้งน้ำตา เป่าจนรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองกำลังถูกสูบออกไปทีละน้อย ทีละน้อย ภาพสุดท้ายที่เขาจำได้ คือเงาดำนับสิบร่ายรำอย่างบ้าคลั่งอยู่รอบๆเตียงนอน เช้าวันเผาศพ ชาวบ้านมาตามกล้าที่บ้าน แต่หาตัวไม่เจอ ประตูบ้านเปิดอ้าไว้ พวกเขาขึ้นไปดูบนเรือน พบแต่รอยเท้าเปื้อนโคลนเดินวนเวียนไปมาเต็มบ้าน และที่ห้องพระ แคนสีดำเต้านั้นหายไปพร้อมกับกล้า ไม่มีใครเห็นกล้าอีกเลยเป็นเวลา 7 วัน จนกระทั่งคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านได้ยินเสียงแคนลอยมาจากศาลาร้างท้ายป่าช้า ทำนองเพลงนั้นโหยหวน บาดลึกและเยือกเย็น ใครที่ได้ยินต่างก็พากันขนลุกชัน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งใจกล้า ถือไฟฉายเดินเข้าไปดู ภาพที่เห็นทำเอาทุกคนเข่าอ่อน กล้านั่งขัดสมาธิอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ผอมโซจนหลังหุ้มกระดูก ดวงตาลึกโบ๋ไร้แวว นิ้วมือทั้ง10แตกยับเยินมีเลือดซึม แต่เขากำลังเป่าแคนสีดำเต้านั้นอย่างบ้าคลั่ง เสียงแคนดังก้องกังวานไปทั่วป่าช้า และรอบๆตัวเขา ชาวบ้านสาบานว่าเห็นเงาคนคล้างาง รูปร่างสูงใหญ่ ยืนร่ายรำบวงสรวงอยู่รอบๆทิศ เมื่อไฟฉายส่องไปที่หน้าของกล้า เขาหยุดเป่า ค่อยๆหันมามองชาวบ้าน แล้วฉีกยิ้มกว้าง ยิ้มที่มุมปากฉีกไปถึงใบหู เหมือนกับเงาดำที่เขาเคยเจอ ฟังม่วนบ้า พ่อแม่พี่น้อง กูยังบ่อิ่ม กูยังอยากฟังอีก ชาวบ้านต่างวิ่งหนีป่าราบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับกล้าอีก หลังจากคืนนั้น ก็ไม่มีใครเห็นตัวเป็นๆของกล้าอีกเลย บ้างก็ว่าเขาเดินหายเข้าไปในป่าดงดิบ บ้างก็ว่าเขากลายเป็นบ้าเสียสติ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือ ทุกคืนวันพระ ชาวบ้านบ้านโคกอีแร้ง จะได้ยินเสียงแคนลอยมาตามลม เป็นเสียงแคนทำนองเดิมที่ไพเราะจนน่าขนลุก และตำนานเล่าว่า หากใครเผลอไปฟังเสียงแคนนั้นจนเคลิ้ม หรือเผลอผิวปากตาม คืนนั้นจะมีเงาดำมายืนอยู่ที่ปลายเตียง พร้อมยื่นแคนสีดำเปื้อนเลือดให้ แล้วกระซิบถามว่า มึงอยากเป่าต่อจากกูบ่
สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ